โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะเพื่อนก็วันนี้ก็มาอยู่ช่อง NEWXR กันนะเพื่อนก็ มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าเอ้ยมีคนคอมเมนต์อยากจะดูจักรยานติดเครื่องของเรานะเพื่อนก็ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมาก็จะมาอัปเดตติดเครื่องของเรานะจักรยานติดเครื่องของเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน นี่ก็จะประมาณนี้นะเพื่อน ก็เดี๋ยวรอตัดดัดแปลงนิดหน่อยนะเพื่อน ถามว่าขี่ได้ยังก็ขี่ได้แล้วนั่นเพื่อนก็ เหลือเหลือแค่อย่างเดียวก็เครื่องนะเพื่อน ซื้อเครื่องมาใส่มายกแขวนใส่แล้วก็ล้อนะซื้อล้อยางมาใส่เนาะ แค่นี้ก็จะนั่งขี่ได้เลย นั่นเพื่อนก็เออประมาณก็ทรงก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อน ก็ฝากติดตามรอชมด้วยแล้วกันเนาะ นี่ทรงก็จะประมาณนี้เลย จะให้ดูไกลๆนั่นเพื่อนดิ นี่แหละ เดี๋ยวล้อ เดี๋ยวล้อเดี๋ยวรอ พัฒนาก่อน ตอนนี้มันยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนนั่งไปเดี๋ยวหักอีกก็ เราจะซวยเอานั่นเพื่อน สำหรับชุดเครื่องก็ตรงนี้ก็จะวางตรงนี้เนาะ เดี๋ยวต้องทำให้แข็งแรงกว่านิดนึงนะเพื่อน ตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลย เชื่อมแบบงูๆนะเพื่อนผมกลัวว่ามันจะหักนะ ดูด้านล่างเห็นไหม สำหรับโช้คก็ ที่ถามมาก็ซื้อมาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนสามสี่ร้อยหรือเปล่าวะห้าร้อยเนี่ยประมาณประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ แม่งไม่ไม่มีความนุ่มอะไรเลยแข็งชิบหายเลยอย่าไปหาซื้อเลยนะเนี่ยไอ้โช้คเนี้ยเนี่ย ก็ว่าถ้าแนะนำให้ซื้อของจักรยานดีกว่าเนาะของพวกเสือภูเขาเสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะนิ่มกว่าก็ได้นะเพื่อน ก็สำหรับชุดหน้าก็ หมดไปเยอะอยู่นะเพื่อนก็ ครึ่งพันนะเพื่อนก็ถ้าอยากให้รีวิวก็บวกหนึ่งมาแล้วกัน ก็งานเพื่อนก็มันก็ขี่ได้นะเดี๋ยวจะนั่งให้ดูแล้วกัน นั่งดูทรงกันนะเพื่อนว่ามันจะนั่งได้หรือเปล่า เขาบอกว่ามันขี่ขี่ได้ไหมนะเพื่อนเห็นเม้นต์มาจังเลยเออเดี๋ยวจะลองนั่งให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะ ว่ามันนั่งได้หรือเปล่านี่ทรงมันจะประมาณนี้เลยให้ดูรอบคันก่อน ลองนั่งดู อันนี้ก็สายคันเร่งก็อยู่นี่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย โช้คเดี๋ยวเดี๋ยวรอใส่เครื่องก่อนนะลองแขวนเครื่องก่อนแล้วค่อย ค่อยโหลดหน้านั้นเพื่อน นี่นะเพื่อนก็ชุดแฮนด์นะ แล้วถ้าใครอยากให้ดูอยากให้รีวิวชุดแฮนด์ก็บวกหนึ่งมาแล้วกดไลค์มาเยอะๆนะเพื่อนก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน
เราไม่เห็นโชคนะวะไอ้
เออ โอเคก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็ เดี๋ยว เอาสแกนตั้ง โอเคนั่นเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ คลิปในวันนี้นั่นเพื่อนก็เดี๋ยวผมขอ ไปทำเพิ่มอีกนิดนึงนั่นเพื่อนกลัวว่านั่งไปเดี๋ยวมันจะหักนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆนะเชื่อมนิดๆหน่อยๆ ให้มันแข็งขึ้นนั่นเพื่อนแล้วก็ หาซื้อเครื่องมาใส่เนาะ โอเคนั่นเพื่อนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันแล้วใครอยากให้ ใครอยากดูติดเครื่องก็บวกหนึ่งมา กันเยอะๆนั่นเพื่อนก็ สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป
That's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I got